สวัสดีค่ะ วันนี้นะแอดมินมาอีกแล้วคุณแม่พาน้องการ์ตูนนะคะ มาซ้อมปั่นจักรยานนะคะ วันนี้จะปั่นจักรยาน2ล้อนะคะ เป็นครั้งแรก2ล้อเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าน้องการ์ตูนจะกล้าปั่นแล้วก็ปั่นได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เป็นไงคะวันนี้สำหรับการปั่น2ล้อของการ์ตูน
สนุกค่ะ
ปั่นได้หรือยังคะ
ปั่นได้แล้ว
โอเคเก่งมากใครฝึกให้คะ
พี่เต้นกับแม่พ่อ
พี่เติ้ลกับแม่แล้วก็พ่อใช่ไหมคะโอเคไม่กลัวแล้วเนาะทีนี้ก็ซิ่งได้เลยนะคะโอเคไหมคะ